เดี๋ยวนะครับผม
ครับหาโตกันครับบัดนี้
ไล่ก่อนเด้อครับอาจารย์ลักษณ์ อาจารย์ลักษณ์ไล่ก่อนเด้อโอ้ยผมอย่ามันต้องขาดเนี่ยเดี๋ยว
โอ้
อยู่
อยู่บ่ จับโตเลยเด้อ
โอ้พี่น้องครับ
พันเฉย
เจอแล้วเจอแล้ว
แต้มแรกครับ
แต้มแรกแต้มแรก
เดี๋ยวเอาถุงก่อน
โอ้ย มันครับมันครับพี่น้องเอาแล้วเอาแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วครับ
อาจารย์ลักษณ์
เอเซวิทเห็นแล้วครับพี่น้อง
เฮ็ดอีกแล้ว
เฮ็ดอีกแล้วเฮ็ดอีกแล้วเอเซวิทครับ
เฮ็ดดูเฉยๆนี่
โอ้ยหมานครับหมาน
หมานเฉยดอกนี่ก็ดึงนี่
โอ้ยงามงามงามพี่น้องครับมาแล้วครับ
ตอนนี้ที่อยู่ครับอาจารย์ลักษณ์
อีกหลังหนึงครับนี่ครับต่อเนื่องเลยครับเอา
จมพักเลยครับอาจารย์ลักษณ์อยู่ครับ
อยู่บ่
อยู่
นี่ครับโอ้ติดครับติดเห็นตัวแล้วครับ
เห็นตัวเลยครับนี่ครับ
เห็นตัวแล้วครับ
โอ้ยใส่หน่อย
แต่อะไรก็
สร้างเอาสักวันครับ
จับโตนไว้จับโตนไว้
จับตัวได้พี่เอ้ย
แล้วก็บอกเพิ่นแล้วกันเฮ็ดสำรองไว้หนึ่งชุดนะ
ขวดมืดแล้ว
อาจารย์ลักษณ์
หมานแล้วครับพี่น้องครับนี่ครับจะได้ว่าแต้มที่สองครับเอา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 เอเซวิทเฮ็ดแล้วเอเซวิทบัดนี้เอาเอเซวิทเอา
คือมาเทียบเถอะ
เอเซวิทเฮ็ดแล้วครับบัดนี้
บ่น้อยเด้อล่ะเด้อล่ะ
โอ้ตัวงามเลยพี่น้อง
โอ้
นี่ครับเอาแต้มที่สองครับ
อาจารย์ลักษณ์จัด
เอาใส่นี่เลยบ่ต้องเอาหญ้าออก
โอ้
ออกนี่ออกนี่พี่
นี่เนาะอาจารย์ลักษณ์สิไทย
มันครับแต้มที่สองครับเอเซวิท นี่ครับ
โอ้ยมักแต่เกิดมามักใส่เบ็ด
ครับบรรยากาศฝนตกนะครับพี่น้องครับ
โอ้
ฝนตกปั๊มๆครับมื้อ
เฮ็ดงานก็บ่คือต้องใส่เบ็ด
ครับพี่น้องครับโอ้
ว้าย
ดุนกันครับ
เดี๋ยวอาจารย์ลักษณ์
เสียบครับ
อยู่วะเดี๋ยวเห็นตัววะเดี๋ยวเห็นตัวผ่านเนี่ย
เงียบวะ
ขวดจมนะครับเอาดึงมันก่อนดึงมันก่อน
เนี่ยซองเนี่ยก่อนเย็นเย็นให้มันเมื่อยก่อน
เดี๋ยวก็ใส่เบิดโตเด้อเมียเฮาบ่หลายเด้อ
บอก
เออไว้ยำหลายรอบหัวมันเบิ่งก่อนนะ
อยู่ครับอยู่ครับอยู่
หัวมัน
โอ้ถือครับนี่ถือ
อาจารย์ลักษณ์อยู่ครับอยู่
โอ้พี่น้องครับนี่ครับ
โอ้พันลูกบุ่มเลยเป็น
โอ้พันนี่แบบนี้เลยพันตัวของแบบนี้อยู่ครับนี่พี่น้องครับหมานครับแต้มที่สามครับ
เดี๋ยวทำงานละบัดนี้
หมานครับหมานเอาใส่ถุงนี้ครับ
ถุงเลย
โอ้
หลังหุ่นอีกเด้อเฮ้ยหัวเสียบอยู่
หัวเสียบบ่
หลังสุดท้าย
โอ้เสียบอยู่
สามตัวแล้วครับเอารุ่นนี้ครับ
นี่ตัวมันอยู่นี่นี่นี่
โอ้ถือครับถืออันนี้
อุ้ยบอกใจเลยอาจารย์ลักษณ์
นี่ครับ
สุดยอดเลยครับขวดซิ่งครับ
ตัวมันครับพี่น้อง
นี่เอามา
จับตัวเลยจับตัวเลยจับตัวเลยคนนึงคนนี่จับตัวเลย
อาจารย์ลักษณ์จับขวดซอยข่อย เอ๊ะ หลุดเหรอ ขาด
เอาใส่ เอาใส่ เอาใส่ถุง ใส่ถุง ใส่ถุง โอ้ มันครับ
ขาดเลยครับ
เดี๋ยวไปยัดไหม ไปยัดไหม
โอ้ นี่
เอาขวดทิ่มใส่นี่ไป
โอ้ ขึ้นมา
โอ้ มัน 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 พี่น้อง มัน
ขึ้นมาเสียบนี่
มัน
อยู่ทางหลังจะมีหลังนึงไปเอ๊ะ ดูตัวนี้ก็จม
ใส่เบิ่งกันน่ะ
หัวเสียบ
จมอยู่นะครับ หัวเสียบอยู่แต่ว่าอยู่ครับ
อยู่ปะ
เดี๋ยวเด้อครับ อาจารย์ลักษณ์
ตัวตะกันอยู่นี่ เอาขึ้นมาเบิ่งกันน่ะ
โอ้ มันแห้งเลย
อยู่ปะ
หัวค่ำมันแห้ง เอา เดี๋ยวไล่กันครับ
เยสเซอร์วิสครับ เฮ็ดอีกวะ
เฮ็ดอีก
กล้าเฮ็ดก็เฮ็ด
โอ้
โอ้ย อยู่
โอ้ พี่น้อง
อาจารย์ลักษณ์
อยู่ อยู่ครับ อยู่ อยู่ อยู่
อาจารย์ลักษณ์
โอ้ย เฮ็ดอีกแล้ว เอเซอร์วิสเฮ็ดอีกแล้วครับพี่น้อง เอา เอา ใช่ล่ะ
เบ็ดบ่เอาครับ
เบ็ดบ่เอาเลยบัดนี้
เอาแต่เอียนครับ
โอ้ย
ปวดอยู่พี่
อาจารย์ลักษณ์
คักซะบ่ครับบัดนี้ แม่มน้อง แม่มครับ มันคักมันเนี่ยครับ ของแท้ครับ นี่ครับพี่น้อง มันอีกแล้วครับ แต้มหนึ่งครับ แต่ปลาไหลเลยครับนี่ สดครับ โอ้โห พันหลงผมเลยครับ เบ็ดขวดซิ่งเฮาครับ เฮ็ดดีแล้วครับ
ขาดได้บ่ ขาด เห็นบ่
โอ้ย เห็นบ่คอมัน ยึดโลเอาเลย
ขาดเลยบ่อาจารย์ครับ
เอาเกี่ยวออก เกี่ยวออกพี่ เกี่ยวโลด
เอียนคือทำงานเร็วแต่มื้อนี่
เมื่อฝนตกนี่
ไม่ เบ็ดมันคมเนาะ ธรรมดานะ
มือ คนรอเห็นเนาะ
ปลุกเสกอย่างดี
อ้าว มือ โอ้ย ผ่านเสย
มือหวานมันถือ
ไปบ่รอดนะครับพี่น้อง แต้มที่แล้วล่ะพี่เล็กนี่
โอ้ย ว่ามัน 5 โลแล้วบ่ครับ
ว่ามันแต้มที่ 5 เอ้า ใส่งามอยู่ครับพี่น้องครับ
ก็งามๆ เลยครับ นี่แหละครับ เบ็ดซิ่งอาจารย์ลักษณ์ครับ
ใส่นี่แหละกินง่าย
เอเซอร์วิส
ลูกอีสาน อะไรนะ จำเง่าโพด
โอ้ อีสานบ้านเฮาใจเกินร้อยครับ ในยูทูบ
อีสานบ้านเฮาใจเกินร้อย หลุดเลยครับ
โอ้ เอาเร็ว เร็วดิ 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 ไปจับใส่ถุงนี่ ไปเล็กเอาใส่ถุงนี่เลย
โอ้ย ตก
ต้องจับไปถุงนี่บ่ทัน
ไปล่ะ ไปแล้วเด้บัดนี้ เมือฮอดบ้านแล้ว
เร็วแท้เด้เจ้า นี่แม่เอาใส่ถุงนี่แม่ มันจังบ่ออก เล่นกับมันบ่ได้เด้นี่
เมือฮอดบ้านเลยเหรอ
นั่นนั่นนั่น
โอ้
ออกดิ ออกดิ แบบนี้ออกดิ
เบ็ดอยู่คาปากอยู่
คาปากก็ไปได้คือเก่า
อันนี้
อยู่บ่ครับ
มันเอียนหรือปลาค่อใหญ่บัด
อาจารย์ลักษณ์มาอยู่ มาเบิ่งนะครับ อาจารย์ลักษณ์
พี่น้องครับ มาลุ้นครับ
ใส่ไว้ตรงนี้เด้อ
เพิ่นใส่แบบเหมือนแฟนเด้อครับ
ตั้งหลังไปเลย
ใส่ไว้สามสี่หลังนี่
โอ้ย
โอ้ย ปลาดุกบ่
เจ้าจะเฝ้าดึงเด้อ
ปลาดุก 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 ปลาดุก
อยู่ครับ ปลาดุกครับ ปลาดุกครับ อาจารย์ลักษณ์
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ผ่านพี่น้อง ผ่าน
อาจารย์ลักษณ์ เบิ่งนะครับ
จะดึงนาย ดึงงา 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 ค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆ
โอ้ย งามเลยมือเนี่ย
เฮ้ย ค่อย ค่อยๆค่อยๆค่อยๆดึงเด้อ มันสิหลุด มันสิหลุด ต้องห้าวยางขึ้นมาเลย ห้าวยางขึ้นมาเลย ต้องจับตัวมัน มันสิตอดมือเจ้า ปลาดุกครับพี่น้อง ปลาดุก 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 ขึ้นมา ขึ้นมา
อาจารย์ลักษณ์ อาจารย์ลักษณ์ มาซอยผมเนี่ย
จะดึงยางขึ้นมาเลย ดึงยางขึ้นมาโคกเลย เอามางุ้มมันก็ได้ ดึงขึ้นมาเลย ดึงขึ้นมาเลย เออ นั่น โอ้โห
อาจารย์ลักษณ์ นี่
โอ้ย เอเซอร์วิทย์ดีแล้วครับพี่น้อง
เอ๊ะ ทำงานแล้วบัด หลังจากบ่ได้เห็นปลาดุกโดน
ขอเด้อ ขอเด้อ ตัวนี้ขอเด้อ
เออ บ่เป็นหยังอาจารย์ลักษณ์ โอ้โห สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยครับ อาจารย์ลักษณ์
โอ้ย หมานี่แล้วพี่น้องครับ
เอสวิทจัดเต็ม
ปลดออก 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 ปลดออกเดี๋ยว
ปลด ปลด เอาใส่ขึ้น
ปลด ปลด เอาใส่ไปเรื่อย มันก่อน มันก่อน
บางวะ
บางๆ หนึ่ง ปลดเลย
โอ้ย บ่ได้เห็นปลาดุก
นี่ก้อน
โอ้ย
เบ็ดคมมากๆ เลย เอ้ย ยกขึ้นมากันนะพี่ ถ่ายรูปกันนะ
ถ่ายกันนะ
มันเจอเงี้ยมักซะแล้ว
โอ้ สุดยอดเลยอาจารย์ลักษณ์ เบ็ดซิ่ง
โอ้ย แบบ ปลดเลยครับ ปลดเลย มานี่แหละครับ ปลาดุกครับ เบ็ดขวดซิ่งเฮาเฮ็ดอีกแล้วครับ เอเซอร์วิส ผ่านเสยคือเก่าครับพี่น้อง
เฮ้ย คือดังแท้